บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์วะบะอ์อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับพอดีด้วยกับนะครับยังมีเวลาเหลือนิดหน่อยนะเข้าสู่ในช่วงสิบสุดท้ายรอมฎอนนะครับ สิบสุดท้ายรอมฎอน แล้วก็ ประจวบเหมาะนะครับ ก็จะใช้เวลากับพี่น้องเล็กน้อยนะใครที่ยังไม่นอน รับฟังนิดนึงนะเราจะคุยในเรื่องสิบสุดท้าย รอมฎอนที่เราเข้าถึงแล้วนะครับณเวลานี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ก็ พอดีมีพี่น้องทักมานะครับพี่น้องว่าถามเกี่ยวกับคืนไลลาตุลกอดัรนะเกี่ยวกับค่ำคืนไลลาตุลกอดัร นะผมก็อินชาอัลลอฮ์ใช้เวลาตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับไลฟ์สดกันเลยนะว่า พูดคุยกับพี่น้องไปด้วยในรายการนะก็บอกว่า เราอยู่ในสิบคืนสุดท้ายแล้วถามพี่น้องถามมาในเรื่องของค่ำคืนไลลาตุลกอดัร นะเราก็จะขออธิบายให้พี่น้องเข้าใจในค่ำคืนนี้ในเวลาที่จำกัดนิดนึงนะฮะ พี่น้องที่เข้ามาก็รับฟังกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะฮะ จริงๆ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจนะครับว่าค่ำคืนไลลาตุลกอดัรนะเป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่เป็นค่ำคืนที่มีเกียรตินะ เป็นค่ำคืนที่มีบารักัตแต่ไม่ใช่ค่ำคืนที่แบบจะเกิดอภินิหารอะไรต่างๆที่เราเคยได้ยินมานะที่เราจะบอกว่าไลลาตุลกอดัรต้นไม้จะสุญูดบ้างน้ำจะขึ้นบ่อบ้างจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆมีไอ้นู่นไอ้นี่อันนี้เป็นเรื่องเล่า อะไรต่างๆนะแต่ มืดใช่ครับผมไม่ได้เปิดไฟนะอันนี้ฟังกันมืดๆหน่อยนะครับ ไม่ไม่ได้เอาสปอตไลท์มานะเลยบอกว่าไลลาตุลกอดัรเนี่ยนะครับไม่ใช่คืนแบบโอ้โหจะเกิดเหตุการณ์อภินิหารอะไรต่างๆนะครับจนบ้านอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องเล่ากันต่างๆไลลาตุลกอดัรเป็นคืนที่ยิ่งใหญ่มีบารักัตแน่นอน นะมีฟาดิลัตมีค่ามีคุณค่าในคืนของมันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอัลกุรอานพี่น้องว่าอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดร นะครับแท้จริงเราได้ประทาน อัลกุรอานลงมาในคืนอัลกอดรในคืนไลลาตุลกอดร พี่น้องไลลาตุลกอดร เป็นคืนที่อัลลอฮ์ลงอัลกุรอานจากเลาฮิลมะห์ฟูซนะครับพี่น้อง อัลลอฮ์ลงกุรอานมาเนี่ยมายังโลกดุนยามายังชั้นฟ้าดุนยาในคืนเดียวสามสิบยุซเลยนะครับอัลลอฮ์ลงอัลกุรอานนะครับมาสู่ชั้นฟ้าดุนยาเนี่ยสามสิบยุซในคืนเดียวนั่นคือคืนไลลาตุลกอดร นั่นคือคืนไลลาตุลกอดัรพี่น้องนี่คือคืนที่อัลกุรอานกล่าวถึงความประเสริฐนะครับและความประเสริฐไลลาตุลกอดัรอัลลอฮ์บอกคอยรุมมินอัลฟิชะฮริน ประเสริฐดีกว่า หนึ่งพัน เดือน แน่นอนพี่น้องมากกว่า หนึ่งพัน เดือนนั่นคือ ตรงไปเราไปแล้วอ่าฟาดิลัตคุณค่าผลบุญที่อัลลอฮ์จะให้ใครที่ปฏิบัติอิบาดัตตรงกับในคืนไลลาตุลกอดัรผลบุญทบเท่าทวีคูณไม่ได้บอกว่าจะเกิดเหตุการณ์น้ำขึ้นจากบ่อบ้างเหตุการณ์กล้วยออกสองหน่อไม่ไอ้นี่เป็นเรื่องปรำปราที่แบบเล่ากันมาแล้วสุดท้ายก็ไม่พ้นการตั้งปี๊บของเงินบริจาคนะสุดท้ายไปไปมาๆพี่น้องนะน้ำขึ้นบ่อบ้านนั้นน้ำลงบ่อบ้านนี้แปลกมันต้องตั้งตั้งปี๊บสุดท้ายคนก็ให้เงินเลอะเทอะมากนะพี่น้องฉะนั้นนี่ไม่ใช่อาลามัตไลลาตุลกอดัรจะเป็นน้ำอะไรต่างๆไม่ไม่ นะนี่คือการลงอัลกุรอานในคืนไลลาตุลกอดัรลงมาพี่น้อง สู่ชั้นฟ้าดุนยานะจากเราฮิลมาฟุสมายังชั้นฟ้าดุนยาสามสิบยุส สามสิบยุสลงมาแบบไหนวัลลอฮุอาลัม ชั้นฟ้าดุนยาพี่น้องไม่ใช่อยู่ๆลงมาบนพื้นดินบ้านเราเปล่ามันอยู่อัลกุรอานจะมาหยุดที่ชั้นฟ้าดุนยานะอันนี้ผมจะอธิบายให้ภาพชัดๆหน่อยนะ อัลลอฮฺอักบัรลงมาเนี่ยจากเราขึ้นมาฟุตมาอยู่ที่ชั้นฟ้าดุนยาและจากชั้นฟ้าดุนยาเนี่ยลงมาให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทยอยลงมาเรื่อยๆอีกยี่สิบสามปีพี่น้องนี่คืออัลกุรอาน ดังนั้นความประเสริฐของไลลาตุลกอดัรนะมันเป็นคืนที่ถูกประทานอัลกุรอานลงมายังชั้นฟ้าดุนยาสามสิบยุสภายในคืนเดียวและความประเสริฐที่อัลลอฮ์จะให้แก่อุมมะห์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คอยรุมินอัลฟิชาประเสริฐกว่า หนึ่งพัน เดือน นั่นคือ ผลบุญใครปฏิบัติ อามัลอิบาดัตตรงกับคืนไลลาตุลกอดัรเขาจะได้ผลบุญบวกทบเท่าทวีคูณยิ่งกว่า หนึ่งพัน เดือนตลอดชีวิตผมหรือตัวท่าน เราอาจจะตายพี่น้องเราอาจจะไม่มีปัญญาทำอิบาดัตแปดสิบกว่าปีแบบนี้เราทำไม่ได้เราอาจจะตายก่อนนะฮะ จริงๆเนี่ยคืนเดียวตรงกับไลลาตุลกอดัรแล้วปัญหาว่าคืนไหนปัญหาว่าคืนไหนนะปัญหาว่าคืนไหน ตรงนี้ก่อนจะไปรู้ว่าคืนไหนผมอยากจะให้เข้าใจว่าไลลาตุลกอดัรสำคัญมากๆเอ๊ะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำตัวอย่างแก่อุมมะห์ประชาชาตินบีจะแสวงหาไลลาตุลกอดัร พยายามทุ่มเทในการอิบาดัตในคืนไลลาตุลกอดัรสิบคืนสุดท้ายรอมฎอนท่านนบีจะไปอยู่มัสยิดเลย นี่คือสิ่งที่นบีทำพี่น้องท่านนบีอยู่มัสยิดเลย อยู่มัสยิดสิบ สิบวันสิบคืนอย่างสมบูรณ์มากนบีจะออกก็คือเช้าวันอีดเลย พี่น้องที่นบีอยู่มัสยิดเพราะต้องการทำให้เราเห็นในการแสวงหาภาคผลบุญในคืนที่ประเสริฐนบีละหมาดนบีอิติกาฟอิบาดัตที่มัสยิด นะฉะนั้นใครอยากได้สุนนะห์นบีจงอิติกาฟในสิบสุดท้ายปัญหาว่าสุเหร่าปิด ปัญหาว่ามัสยิดปิด มัสยิดปิดจะไปอิติกาฟไม่ได้ไปเดี๋ยว โดนเคอร์ฟิวยุ่งโดนปรับเป็นแสนอีกฉะนั้นทำยังไงพี่น้องไม่ไม่ต้องกลัวเราไปอิติกาฟมัสยิดไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะแสวงหาไลลาตุลกอดัรไม่ได้ ไลลาตุลกอดัรเราไปมัสยิดไม่ได้เนื่องจากโควิดเขาปิดสุเหร่าแล้วทำไงไปเปิดเดี๋ยวมีปัญหาเราอยู่ที่บ้าน พี่น้องอิบาดัตที่บ้านพี่น้องทำละหมาดที่บ้านพี่น้องซิกรุลลอฮ์ที่บ้านพี่น้องละหมาดสุนนะที่บ้านอ่านอัลกุรอานที่บ้าน เพื่อให้ตรงกับคืนไลลาตุลกอดัรในการอ่านอัลกุรอานเราผลบุญน่ะมาชาอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์รู้ว่าที่เราไปเอติกาฟมัสยิดไม่ได้เรามีเหตุเรามีเหตุผลพี่น้องฉะนั้น จงแสวงหาค่ำคืนไลลาตุลกอดัรถึงแม้จะอยู่ที่บ้านท่านก็ตามละหมาด มัซฮับอบูฮานิฟะห์พี่น้องที่รักนะฮานาฟีเนี่ย ถึงกับบอกว่า อนุญาตให้สตรีจำกัดสถานที่ในบ้านเขาสักมุมหนึ่งเพื่อจะทำการเอติกาฟนี่คือความสำคัญพี่น้องที่อุลามะ เน้นหนักในการเอติกาฟพพี่น้องดูนะ ท่านนบีเราเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีละหมาดตะเราะเวห์จริงๆเนี่ยที่มัสยิดเนี่ยประมาณสามคืนหลังจากนั้นนบีเลิกเลยนบีละหมาดที่บ้าน ทำไมนบีละหมาดบ้านพี่น้องทราบใช่ไหมครับท่านนบีกลัว ท่านนบีเกรงว่าอัลลอฮ์จะฟัรดูละหมาดตะเราะเวห์ให้กับประชาชาติของท่านท่านนบีสงสารเราท่านนบีจึงเลิกไม่ไปละหมาดที่มัสยิดนบีละหมาดที่บ้าน แต่พี่น้องแปลกไหมว่านบีเราเนี่ยศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านเอติกาฟจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตนบีไม่เลิกเอติกาฟ ถึงขนาด ก่อนที่นบีจะเสียชีวิตปีสุดท้ายนบีเอติกาฟเพิ่มอีกเป็นยี่สิบวันพี่น้องครับ นี่คือความสำคัญว่า ท่านนบีกำลังจะบ่งบอกว่าถึงแม้ จะ อัลลอฮ์จะฟัรดูการเอติกาฟ ก็คุ้มกับอุมมะห์และประชาชาติพี่น้องครับนี่คือความสำคัญนะเอาแล้วนี่ผมปูก่อนนะผมจะใช้เวลาไม่เยอะนะพี่น้องเพราะว่ามันก็หิวน้ำหิวอะไรด้วยนะคอหงคอแห้งแล้วแบตมันจะหมดกันนะ เลยบอกว่า นี่คือปูทางว่าไลลาตุลกอดัรประเสริฐไม่ได้มีเหตุการณ์มหัศจรรย์ต้นไม้สุญูดขอโทษนะผมเคยพูดกับวัยรุ่นบอกอัลลอฮ์ใช้มึงสุญูดนะฉะนั้นมึงไม่ต้องไปยุ่งเยอะต้นไม้จะสุญูดไหมคืนนั้นสำคัญนะมึงต้องสุญูดนะมึงต้องสุญูดวัยรุ่นมึงต้องสุญูดนะจะมีน้ำขึ้นจากบ่อไหมไม่ต้องสนใจขึ้นไม่ขึ้นช่างมันประปามีเปิดกินเลยนะฮะไม่ต้องไปสนใจเรื่องที่มันไร้สาระอะไรแบบนั้น สำคัญที่สุดไลลาตุลกอดัรคืนผลบุญมหาศาลจงพยายามละหมาดพยายามอ่านอัลกุรอานพยายามอิสติฆฟาร์พยายามซิกรุลลอฮ์พยายามทำอามัลอิบาดัตในสิบคืนสุดท้ายให้หนักมากกว่าคืนอื่นนะตรงนี้นะครับจึงยุสตะฮับ ส่งเสริมนะครับในการที่เราจะแสวงหาคืนไลลาตุลกอดัรพยายามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับ เวลาเข้าสู่ในคืนไลลาตุลกอดัรคืนสิบสุดท้ายรอมฎอนเนี่ย นะฮะท่านนบีเนี่ยอิซาดะคลัลอัชรุลอาวาคิรเมื่อเข้าไปสู่สิบสุดท้ายของรอมฎอนนั้นท่านนบีทำยังไงอะฮยะไลล ท่านนบีจะให้เวลากลางคืนมีชีวิตชีวาขึ้นวะไอกอซอะฮละฮู และท่านนบีจะปลุกคนในครอบครัวขึ้นนะครับและวะชัดดะอัลมิซารและนบีจะกระชับผ้านุ่งให้แน่นนั่นคือเอากรรมกรศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการที่จะขมักเขม้นในการอิบาดัตอย่างจริงจังสุนนะนบีเข้าสู่สิบสุดท้ายรอมฎอนทำยังไงฮะ ทำให้กลางคืนมีชีวิตชีวาด้วยการอิบาดัตไม่ใช่ไปหาของแปลกนอกบ้านไปดูที่นั่นไปเจอที่นี่ไม่ใช่ นะฮะ ขยันในการอิบาดัตนั่นคือการทำให้กลางคืนมีชีวิตชีวา นะสองปลุกเมียปลุกลูกปลุกครอบครัวทำอิบาดัตนะสามนบีกระชับพนุ่งนั่นคืออะไรกระชับพนุ่งนั่นคือการขมักเขม้นแล้วจริงจังในอิบาดัตในสิบสุดท้ายรอมฎอนเนี่ยสุนนะนบีนี่คือแบบอย่างนบีไม่ใช่ไปหาของแปลกนะแล้วสุดท้ายก็ตั้งปี๊บขอตังเลอะเทอะมากนะครับอันนั้นไม่ใช่แบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือแบบอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะ อ่านี่ผมสรุปนะครับมากันแบบสั้นๆไปไวๆแบบ hardcore ไปเลยนะฮะมวยมวยชัดๆเจนๆเลยนะสิบสุดท้ายรอมฎอนนบีจะอิบาดัตขยันมากกว่ายี่สิบคืนแรกยี่สิบวันแรก และท่านนบีจะ ไม่คือมีชีวิตจะละหมาดอย่างเข้มแข็งปลุกภรรยานะปลุกคนในครอบครัวและก็กระชับพนุ่ง ปัญหาว่าคืนไหนในสิบคืนสุดท้ายรอมฎอนไม่มีตายตัว ว่าเป็นคืนนั้นคืนนี้แต่ก็ยอมรับว่ามีทัศนะนะครับพี่น้องของซอฮาบะห์ก็เช่นกันซอฮาบะห์ก็บอกว่า นะอย่างเช่นท่านอุบัยบินครับนะครับบอกว่าวัลลอฮิลลซีลาอิลาฮะอิลลาฮูนะขอสาบานต่ออัลลอฮ์ผู้ที่ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นี่หะดีษของซอฮีห์อิหม่ามมุสลิมนะครับพี่น้อง บอกว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์นะครับอินนะฮะละฟีรอมฎอน นะครับแท้จริงในคืนไลลาตุลกอดรเนี่ยมันอยู่ในเดือนรอมฎอน นะครับวะวัลลอฮิอินนีละอะละมุอัยยุไลละและขอสาบานต่ออัลลอฮ์ว่า ฉันรู้ว่า คืนไหนนะใช้ไอโฟนไลท์นี่สะดุดทันทีนะมันมันมันร้อนนะเดี๋ยวผมจะรีบไปเลยนะ อุบัยบินครับให้ทัศนะว่ามันคือ นะครับ ค่ำที่ยี่สิบเจ็ดของรอมฎอนนี่ทัศนะของอุลามะทัศนะของซอฮาบะห์นะครับก็มีทัศนะ แต่ก็จะบอกว่า <laughs> พี่น้องอ่ะพี่น้อง พี่มัดเอาไอ้แพดเอบีไหนลูก อ่าเอามาสำรองเดี๋ยวจะตัดแล้วจะบอกแล้วเพราะเครื่องมันร้อนฮะบอกว่า ไม่เป็นไรไม่ต้องแล้วลูกไม่ต้องแล้วนะครับบอกว่าค่ำที่ยี่สิบเจ็ดมีทัศนะ เสียงเริ่มไม่หายไปช่วงสะดุดนิดหน่อยเครื่องมันร้อนนะขอมานะฉะนั้นสิบคืนครับลูกอย่าด่ากันแล้วสิบคืนสุดท้ายรอมฎอนคืนไหนที่แน่นอนไม่มีใครทราบที่เป็นเด่นที่ชัดเจนเลยนะ แต่จะบอกว่ามันอยู่ในคืนที่เป็นเลขคี่อันนั้นชัดเจนคืนที่เป็นเลขคี่นะครับและสัญลักษณ์ว่าเราเข้าสู่ ผ่านไปแล้วไลลาตุลกอดัรนั่นคือเช้าวันรุ่งขึ้นของไลลาตุลกอดัรเนี่ย ดวงอาทิตย์มันจะขึ้นแสงมันจะไม่จ้าแสงมันจะไม่จ้าเหมือนวันอื่นๆถ้าเช้าไหนตื่นขึ้นมาเห็นแสงไม่จ้าให้รู้เลยนะครับว่าเมื่อคืนไลลาตุลกอดัรไลลาตุลกอดัรอยู่ในสิบคืนสุดท้ายนะครับอยู่ใน อยู่ในสิบคืนสุดท้ายนะครับและมันจะอยู่ในคืนที่เป็นเลขคี่ ขยันอิบาดัตให้มากกว่าช่วงแรกพยายามอิบาดัตให้เต็มที่และอินชาอัลลอฮ์นะครับขอให้เราได้เจอกับค่ำคืนไลลาตุลกอดัรทุกคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับในไลฟ์นี้สั้นๆเล็กๆน้อยๆนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ประมาณสิบห้านาทีสะดุดบ้างนะเนี่ยผมวันนี้เราไลฟ์กับ iPhone นะก็เวลามันร้อนมันมีอาการเลยนะทุกทีเราจะไลฟ์กับเครื่องอื่นนะ iPad บ้าง เอ่อหัวเว่ยบ้างนะมันทนร้อนนะอันนี้ก็ขอมาอัพจริงๆนะขอมาอัพจริงๆผมมาแบบเร่งด่วนนะครับยังไงขอให้ได้เจอกับคืนไลลาตุลกอดัรนะผมสรุปกันอีกครั้ง ไม่เป็นไรแล้วลูกจะได้แล้ว นะพี่มาลองเปิดดูเรียบบีว่ามันสะดุดไหมลูก นะฉะนั้นสรุปเลยนะพี่น้องว่าค่ำไลลาตุลกอดัรไม่ใช่คืนมหัศจรรย์ที่จะมีเหตุการณ์ประหลาดแปลกอะไรเกิดขึ้นสองเมื่อถึงไลลาตุลกอดัรมันอยู่ในสิบคืนสุดท้ายรอมฎอนนะแสวงหาการแสวงหาคือการทำอามันอิบาดัตศาสนกิจให้เต็มที่เราไม่รู้คืนไหนทำมันทุกคืนนะครับบริจาค ละหมาด ซิกเกต นะฮะ ติดต่อเครือญาติ ขอโทษกันมากๆอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ให้เยอะๆนี่คือค่ำไลลาตุลกอดัรพยายามนะครับเต็มที่ตรงนั้นและสำคัญที่สุดดุอาคือไลลาตุลกอดัรอย่าลืมนะครับ อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอัฟวะ ฟะฟุอันนี นะครับ อัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนี พี่ณรงค์ถามคืนนี้เท่าไหร่คืนนี้เข้าในสิบสุดท้ายรอมฎอนแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์หลังจบรายการ พยายามอาบน้ำแต่งตัวอิบาดัตนะหยุดละครหยุดอะไรก่อนนะพี่น้องอิบาดัตเต็มที่เล่นเกมโทรศัพท์อะไรก็วางๆก่อนนะฮะ อินชาอัลลอฮ์นะครับไลลาตุลกอดัรเนี่ยมันไม่ใช่จะเกิดเหตุการณ์นะ มันเป็นความประเสริฐของคืนฉะนั้นความประเสริฐเนี่ยมีทั่วโลกพี่น้องนะครับมีทั่วโลกนะ มันไม่ต้องเอ่อเกิดตรงนั้นไปเกิดที่นี่ไม่ใช่มันทั่วโลกนะทั้งหมด ความประเสริฐมีทั้งหมดซาลามุนฮิยะฮัตตามัตลาอินฟัจความสันติจะมีถึงซุบฮีเลยอินชาอัลลอฮ์นะครับ ขอบคุณนะพี่อ่าพี่พี่แก้มนะบอกว่าไม่ใช่มุสลิมเป็นชาวพุทธแต่รักอิสลามรักคนอิสลามขอบคุณนะครับพี่แก้พี่แก้มนะขอให้ได้รับอิสลามในเร็ววันวันหนึ่งขอให้ได้เป็นมุสลิมนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะครับอ่ะผมจะไปก่อนนะครับขอบคุณมากญะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับแล้วก็ผมขอมาอัพพี่น้องทุกท่านนะเรามาอัพกันก่อนที่จะอีดแล้วกันมาอัพก่อนอีดมาอัพเพื่อที่จะได้ อยู่ในอามัลอิบาดัตอย่างบริสุทธิ์ใจนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์